ถัดมาเป็นตัวอย่าง สี่จุดสี่เจ็ด นะครับ ตอนนี้เรามาดูโจทย์ของมันก่อนนะ ในตัวอย่างนี้นะครับเขาบอกจงหาช่วงและรัศมีของการลู่เข้าของอนุกรมนี้นะครับ อ่า ทีนี้ ช่วงของการลู่เข้าและรัศมีของการลู่เข้าคืออะไรนะครับ ก็ต้องแบ่งออกเป็นสามกรณี ถ้าอนุกรมนี้นะครับเข้ากรณีที่หนึ่ง นะแสดงว่าช่วงของการลู่เข้าเนี่ยก็จะเป็นเซตของ x เท่ากับศูนย์ นะครับ และรัศมีของการลู่เข้าก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้า มันได้เป็นกรณีที่สองเราก็จะได้ว่าช่วงของการลู่เข้าก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตัว ลบ infinity ถึง infinity นะ อย่างตัวแรกช่วงของการลู่เข้าก็คือเซตของศูนย์อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอบรัศมีของการลู่เข้าเป็นศูนย์แต่ถ้าเป็นกรณีที่สองก็คือช่วงของการลู่เข้าจะเป็นแบบนี้ และรัศมีของการลู่เข้าจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในกรณีที่สามเราก็จะได้ช่วงของการลู่เข้าเป็นแบบนี้นะครับแล้วแต่ว่า r จะเป็นตัวเลขอะไรนะ และรัศมีของการลู่เข้าของกรณีที่สามก็คือ r มีค่าเท่ากับ r ก็คือจะมีค่าเท่ากับตัวเลขตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องคำนวณค่าออกมานั่นเองนะครับ